ภาพมุมสูงเผยให้เห็นปริมาณน้ําจากลําน้ําสวยลําน้ําสาขาของแม่น้ำโขงที่เอิอล้นท่วมขังพื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะที่บ้านนามเมยตําบลเหล่าต่างคํอาอําเภอพลพิสัยจังหวัดน้องคายที่ถูกน้ําท่วมมานานกว่าสัปดาห์แล้วส่งผลทําให้พืชสวนพืชไร่ต้นกล้วยปาลมแล้วก็สวนยางถูกน้ําท่วมขังส่วนนาข้าวก็เริ่มเน่าตายค่ะ ข้อมูลจากสำนักงานเกษตรจังหวัดน้องคายระบุว่าขณะนี้มีพื้นที่ประสบอุทกภัย8อำเภอจากทั้งหมด9อำเภอโดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรเสียหาย3,000ไร่นะคะเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาค่ะส่วนนี้เป็นเหตุการณ์ระทึกเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาที่จังหวัดนครพนมเมื่อต้นอินรีอายุ100ปีและต้นหางนกยุงได้หกักโคนทับรถเก่งของนางสาวกฤษณา นาวันทิพย์ชาวจังหวัดขอนแก่นที่ขับรถมาเยี่ยมญาติแล้วก็จอดรถอยู่ใต้ต้นไม้เพื่อคุยโทรศัพท์ซึ่งก็อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงถนนสุนทรวิจิตรโดยขณะเกิดเหตุก็มีพายุฝนฟ้าะนองพัดกระหน่ำค่ะก่อนที่ต้นไม้นั้นจะหักโค่นล้มลงมาระหว่างเบาะคนขับรถแล้วก็เบาะผู้โดยสารจนทำให้หลังคารถนั้นยุบกระจกแตกค่ะก่อนที่จะมีพลเมืองดีนั้นมาช่วยคนขับรถนั้นออกมาจากจุดเกิดเหตุได้ ล่าสุดทางเทศาบาลเมืองได้นำรถกระเช้าพร้อมกับเลื่อยยนต์เข้ามาตัดกิ่งแล้วก็เคลื่อนย้ายต้นไม้ที่โค่นลงมาเพื่อเคลียร์เส้นทางการจราจรแล้วค่ะขณะที่กอ,อมในการป้องกันและบรรเทาสาธารภัยจังหวัดยะโสธรประกาศแจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นยางยิบริเวณทะเลจีนใต้ซึ่งก็จะทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนเพิ่มขึ้น ทางนี้จังหวัดยะโสธรมีพื้นที่เฝ้าร,ระวังน้ําท่วมฉับพลันและน้ําป่าไหลหลากได้แก่อาเภอเมืองยะโสธรอําเภอป่าติ้วและอำเภอคําเขื่อนแก้วโดยระหว่างวันที่5ถึงวันที่9กันยายนเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนต้องเตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชนเฝ้าร,ระวังน้ําท่วมฉับพลันน้ําป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ําท่วมอยู่เป็นประจําหรือชุมชมในเขตเทศบาลเมืองยะโสธรค่ะ ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาฝนที่จะตกหนักในช่วงนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าสถานการณ์ปริมาณน้ําในอ่างเก็บน้ําขนาดใหญ่ในจังหวัดนั้นเหลือปริมาณน้ํารวมกันเพียงร้อยละ39ของความจุอ่างโดยอ่างเก็บน้ําลําตะคองเหลือปริมาณน้ําอยู่ที่ร้อยละ28ของความจุอ่างเท่านั้น หากอิทธิพลของพายุใต้ฝุ่นยางิส่งผลทําให้มีฝนตกหนักในพื้นที่ก็จะทําให้มีปริมาณน้ําฝนนั้นไหลลงอ่างเก็บน้ําก็จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตค่ะ